อันนี้คือการแตกไฟล์ขั้นเทพของเสมี่นะครับ ดูครับ ดูหน้าจอครับ นี่ครับ
อ๋อ
ถึงกับถอนหายใจครับ
นั่น
นั่น
ตะกี้มันขึ้นอย่างมาก็
นี่ครับ
สิบสี่ อ๋อ
นี่ครับ
เฮ้ย
กำลังทำหน้ามึนงงครับ นี่ครับ โฉมหน้าครับ
อันนี้หก
ตั้งใจจริงๆครับ
ไปถ่ายนะ
มันก็เด้งมาครับ
สองห้า ต่อเจ็ดต่อเจ็ด
อะไรไม่รู้ของเขาครับ
งงครับ ก๊อปปี้ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่อะไรครับ อันนี้เขาการทำเพื่อบักเสมนี่ครับ มันกำลังยืนอยู่ครับ ครับ เพื่อนเขาเป็นคนสั่งให้โหลดครับ เสมมี่ก็เลยทำให้ครับ จัดหนักให้ กึ่งตูดแล้วครับ นั่งแล้วครับ แล้วมันก็หันมาครับ ยิ้มครับ แล้วก็ออกห้องไปครับ ดูที่เซมมี่ต่อครับ นั่งเครียด นี่ครับ สิวครับ
โอ้ไอซิว
อายสิวเลยครับ
สแกนมา
ดูหน้าจอดีกว่าครับ
บางบางไทยอนเออ
บอกว่าบังเทยอนครับ ครับ เจ้าของไฟล์ครับ มาแล้วครับ ยิ้มครับ
โอ้ย
พูดไม่สุภาพนะครับเมื่อกี้
หลับว่ะ
ครับ มันนะครับดูครับมือกด
โอ้
โอ้เหลือง
อ๋อผิดอันโลสามสิบสาม
รู้สึกว่าจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ